เวลารถก่อนลงเขา อ่านะครับแล้วคนมาถึงทะเลหมอกพวกก็ปล่อยลงมาเลยปื๊ดพอหลุดโค้งมาหลุดโค้งมาจะเป็นทางลงเขาแล้ว แล้วจะมาเจอนะครับจุดลงเวลานะครับพอจุดลงเวลาเนี่ยรู้ว่าบางคนไม่ได้จอดลงเวลาอะไรหรอกนะ นึกว่านะครับนึกว่ามันลงน้อยๆนะเออมันลงธรรมดานะครับ สายตาก็มองได้ไม่ยาวนะครับเพราะว่ามันเป็นกลางคืน เออ ตรงนั้นตรงก่อนไอ้ตรงจุดลงเวลาเนี่ยมันเป็นทางลงด้วยนะหัวทิ่มเลยนะตรงนั้นอ่ะนะครับ อ่า มันลง ลงลงตรงที่แรกเนี่ยลงแบบลงมากเลยแหละนะครับ หัวปักลงมาเลยนะครับตรงจุดลงเวลานะครับ แล้วมันก็ค่อยๆลาบลงมาหน่อยนึงนะครับพอลาบลงมาหน่อยแล้วค่อยๆลงลงลงไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเป็นช่วงศาลปู่โทนนะศาลปู่โทนเนี่ยก็คือหมายถึงว่าลงถามว่าลงชันไหมนะครับตอนนี้เขาปรับระดับลงไปตั้งเยอะแล้วมันไม่ชันเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนมันชันกว่านี้ แต่ตรงศาลปู่โทนก็ยังมีโค้งนะครับ ตรงนั้นนะเก็บรถมาหลายคันมากนะครับหลายคันนะครับรถโค้กรถ เอ่ออะไรต่างๆเนี่ยลงตรงนั้นทั้งหมดสมัยเส้นทางเก่าๆนะนะครับและดับเบิลเอดับเบิลเอนะครับรถชัยโยต่างๆเนี่ยเขาลงรถแกบรถเกลือนะครับเยอะแยะมากมาย อ่าเพราะโค้งนั้นนะครับเพราะลงมาหัวปักเลยนะครับก่อนที่จะถึงทางฉุกเฉิน นั่นแหละนะครับและหลายๆคนน่ะทำไมถึงต้องโทษทางนะครับตอนนี้ทางดีมาก นะครับทางดี แต่คนขับ นะครับ คำว่าไม่ชินเส้นทางไม่ต้องคำว่าไม่ชินเส้นทางหรอก คำว่าไม่เคยมาเอาไม่เคยมาดีกว่า นะครับ การที่เราไม่เคยมาเนี่ย โอเคเราศึกษาเส้นทางจากนะครับเพื่อนร่วมทางจากใครก็ได้จากเพื่อนจากเน็ตจากอะไรก็ได้ แต่พอมาถึงมันจริงๆปุ๊บเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเมื่อเราไม่เคยมานะครับ สิ่งที่ตรงไหนที่แล้วแต่ที่เราไม่เคยไปมันย่อมอันตรายที่สุดเพราะเราไม่เคยเห็นนะ และณเวลานี้เกิดเหตุสูญเสียนะครับอ่า มันก็เป็นสูญเสียที่ครั้งที่ยิ่งใหญ่ไม่อยากจะซ้ำเติมใครนะครับไม่อยากจะซ้ำเติมใครแต่ว่าขอให้มองนะ มองในส่วนที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ มองในส่วนที่มันเป็นเรื่องจริงคือหมายถึงว่า อ่า มันเกิดจากความประมาทของคนขับรถนะครับอ่าเกิดจากความประมาทของคนขับรถถามว่าทำไมลุงนกพูดแบบนี้นะครับ เราออกมาจากอู่นะครับเราออกมาจากบริษัทนะครับหรือว่าก่อนที่เราจะออกหรือว่าก่อนที่เราจะรับงานหรือก่อนจะเราจะเนี่ย เรารู้ว่าจะไปทางไกลข้ามเขาปากธงชัยหรือว่าข้ามเขาไหนก็แล้วแต่หรือจะวิ่งเส้นทางไกลหลายร้อยโลก็แล้วแต่ เราต้องเช็ครถนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องเช็ครถเองเพราะเราเป็นคนขับ พอเช็ครถแล้วนะครับ อันไหนดีเราก็ผ่านอันไหนไม่ดีรู้ว่ามันจะเป็นอันตรายเราก็ต้องแจ้งผู้ประกอบการแจ้งเถ้าแก่ นะครับถ้าเราแจ้งเถ้าแก่แล้ว เอ่อเขาไม่ทำอันนั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงว่าเราจะต้องใช้ความระมัดระวังแบบไหนระมัดระวังยังไง แต่ถ้าเขาทำก็ดี นะครับเราต้องแจ้งเถ้าแก่แต่ว่าถ้ารถมันดีหมดเลยเราก็มานะครับแต่ว่าถ้ามันดีนะครับเราคิดว่ามันดีแล้วเราเช็คแล้วมันดีแล้วนะ แล้วเรามาพลาดนะครับมันเกิดจากความประมาทของเราล้วนๆ นะครับนี่คือการขับรถมืออาชีพนะครับ เอาละครับวันนี้ เรามาคุยกันนะก็ต้องขอแสดงความเสียใจเนาะนะขอแสดงความเสียใจกับเคสเคสนี้ด้วยนะครับลุงนกก็ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับกับเคสที่มีผู้บาดเจ็บมากมายกับ ผู้เสียชีวิตสิบแปดรายนะสิบแปดรายนะนะครับก็นำส่งนะกับภูมิลำเนาไปเมื่อวานนี้โดย อาสาสมัครนะครับ กู้ภัยนะนะครับเอาละครับ ก็เดี๋ยวลุงนกจะเข้ามานั่งคุยกันบ่อยๆนะจะมีรายการอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวลุงนกจะเข้ามานั่งพูดนั่งคุยนะในด้านการสิ่งที่เรามองเห็นนะครับลุงนกก็อยากจะเล่านะครับลุงนกจะทำรายการอะไรต่างๆนะอยู่ในช่อง YouTube นี้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากติดตามกันนะในช่อง YouTube ของลุงนกนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับก็ขอให้เดินทางไปไหนใกล้ๆนะขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับอยู่ดีมีสุขนะครับวันนี้ลุงนกไปแล้วสวัสดีครับ เอาแล้วปิดยังไงปิดไม่ได้ปิดไม่เป็นนะครับอืม อ่ะนะครับ โอเคนะครับเอาไว้